Facebook Live ค่ะทั้งเพจ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานแล้วก็เพจ เอ็น บี ที อุบลนี่ก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ค่ะอยากสอบถามเรื่องหยังหรือว่าขอความช่วยเหลือค่ะก็ส่งความคิดเห็นทาง Facebook Live กันเข้ามาได้ส่วนผู้ใดที่ชมทางทีวีระบบดิจิตอลแล้วก็กดหมายเลขสิบเอ็ดเบิ่งอยู่ในขณะนี้ค่ะก็โทรมาที่หมายเลขโทรศัพท์ห้องส่งค่ะศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ห้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ห้า เจ็ด หก เก้าค่ะแล้วก็มื้อนี้มีประเด็นสำคัญมานำเสนอสำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนในพื้นที่ของสปก.ค่ะอันนี้ว่าง่ายๆเข้าใจกันง่ายๆเลยแล้วก็มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจังใดเดือดร้อนเด้โควิดเข้ามาแล้วจังซี่ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นทั้งสองท่านค่ะท่านแรกท่านณัฐโสภินตรีสุวรรณรัตน์นักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการพิเศษค่ะแล้วก็ท่านที่สองค่ะท่านปัทมาวดีศรีวิชัยนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเว้าอีสานได้จักหน่อยบ่ค่ะ
โอ้ย ก็สิได้จักหน่อยอยู่ล่ะค่ะ
ก็สิได้จักหน่อยอยู่เนาะค่ะ
<chuckles>
ลูกอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ สาวขอนแก่นค่ะ
ค่ะ
อ๋อสาวขอนแก่น
อ่า เทิงพี่แอนเทิงน้องอุ้มค่ะ
ค่ะ
ทั้งสองท่านเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะสปก.ได้ยินกันมาตลอดตะกี้สิ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรอย่างประมาณนี้ตอนนี้เห็นเห็นชื่อเป็นสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดคือกันบ่ค่ะหรือมีการปรับเปลี่ยนจังใด
ค่ะ ค่ะ คือสำนักงานการปฏิรูปที่ดิน อ่า
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเนาะค่ะ สิเป็นหน่วยราชการสังกัดภูมิภาค
ค่ะ
ของ อ่า สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือชื่อย่อว่า สปก.เนาะค่ะ
ค่ะ
อ่า ซึ่งสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้องเก๋ค่ะ
บัดนี้โดยกรอบหน้าที่ภารกิจ
ค่ะ
นอกจากให้พี่น้องเกษตรกรใช้ที่ดินทำมาหากินแล้วเฮาซอยอิหยังเพิ่นอีกแหน่ค่ะ
ค่ะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ มื้อนี้ก็ต้อง อ่า ขอเรียนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะว่า
ค่ะ
อ่า มื้อนี้นะคะ อ่า พี่แอนกับน้องอุ้มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้รับมอบหมายจากท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
ท่านสุภาวดีระโยธีนะคะ ท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัด
ค่ะ
อ่า ท่านติดราชการก็ได้ได้มอบหมายให้พี่แอนกับน้องอุ้มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อ่า มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อ่า
ค่ะ
ในเรื่องของ อ่า ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินเนาะค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจาก
ค่ะ
อ่า ภาวะวิกฤตจากโรคโควิดระบาดเนี่ยล่ะค่ะ
แม่นค่ะระลอกสองแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ ระลอกสองค่ะ อ่า เข้มๆเลยมื้อ มื้อวานบ่แม่นระบาดไปแต่ อั่น เกษตรกรเด้ค่ะเจ้าหน้าที่เรามื้อวานนี่ก็ร้อนๆหนาวๆอยู่
ค่ะ
ร้อน ๆ หนาว ๆคือกันค่ะ
เป็นหยังค่ะเป็นหยังคือร้อนๆหนาว
<chuckles> เอ่อเพราะว่าเพิ่นไปติดต่อราชการอยู่ อั่น สปก.ส่วนกลางเนาะค่ะเนาะ
ๆค่ะ
แล้วบัดทีนี้ก็ผันไป อั่น พบปะกับเพื่อน แล้วเพื่อน อั่น ใน ในส่วนราชการของเพิ่นน่ะ ผันติดโควิดเนาะค่ะเนาะ
อ
แต่ว่าตอนืนี้ก็ได้ข่าวว่า
มค่ะ
ปลอดภัยค่ะก็เฮ็ดงานได้ปกติแต่ว่าก็เฝ้าระวังตรวจแล้ว
ค่ะ ไปตรวจแล้วถือว่าปลอดภัยบ่พบ
ตรวจแล้วค่ะตรวจแล้วเรียบร้อย
ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะแต่ทีเนี้ยในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะมาตรการที่ชัดเจนที่ออกมาเนาะน้องอุ้มเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ก็สิเป็นมาตรการในเรื่องของสินเชื่อเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ สินเชื่อคือให้เงิน
คือ สินเชื่อ
ให้กู้
กู้
แม่นค่ะ
ค่ะ
อา
แม่นเป็นสินเชื่อเงินกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะซึ่งสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยเนาะค่ะสิมีเงินกองทุนตัวหนึ่งนะคะที่เอิ้นว่า กองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมซึ่งตัดจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพ.ศ.
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบแปด ตามมาตราเก้านะคะกำหนดให้หน่วยงานของเราเนี่ยสปก.เนี่ยนะคะมีเงินกองทุนตรงเนี้ยเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะน้องอุ้ม
ช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการให้สินเชื่อนะคะ ค่ะ อุ้มขอเน้นไปในส่วนของเรื่องการให้สินเชื่อนะ โอ้ย เป็นคนอีสานว่าซั่น
ค่ะ <laughs>
อ่า
<laughs> กะ อ่า สปก.เฮามีกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ
ค่ะ
เป็นกองทุนที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ได้รับอนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในที่สปก.โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะต้องเน้นว่าโดยเฉพาะนะคะ เฉพาะเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า ที่นี่กองทุนตรงนี้นะคะ ก็จะมีเงินให้กู้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ จัดหาที่ดินนะคะ หลักๆก็จะไม่ อ่า จะมีในส่วนของเงินกู้ ซึ่งเงินกู้ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ทราบกันดีว่าโควิดระบาดรอบสองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการของคณะกรรมการของกองทุนนี่ก็ได้อนุมัตินะคะ
ค่ะ
อนุมัติให้ความช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
เป็นวงเงินทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
อันนี้คือในภาพรวมทั้งหมด
ทั่วประเทศ แม่นค่ะภาพรวมทั้งหมด
บัดนี้แต่ละรายเพิ่นกู้ได้จั่งใดแหน่ค่ะ
อ่า ในส่วนของการให้กู้นะคะ พี่น้องเกษตรกรฟังอยู่เนาะจ้า
ค่ะ
พี่น้องที่ได้รับอนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ประเภทที่ดินทำกินนะคะ นะคะ อุ้มต้องอธิบายว่าประเภทที่ดินทำกิน เพราะว่าเฮามี อ่า ที่ดินสปก.อยู่สองประเภท ก็สิมีที่ดินชุมชนที่เป็นที่อยู่อาศัยเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เกษตรกรรมนะคะ การให้กู้นี่ สปก.ให้กู้เฉพาะกรณีของที่เกษตรกรรมนะคะ ที่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาเนาะค่ะ วงเงินกู้รายละ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ
อืมค่ะ
สองหมื่น นี่สิเป็นวงเงินกู้ระยะสั้นค่ะ มีกำหนดชำระคืนหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อัตราดอก อัตราดอกเบี้ยจ้า
อัตราดอกเบี้ยค่ะ
อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้ บ่คิดจักบาท
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ่คิดจักบาทค่ะ
โอ๊ยฟ้าวมาค่ะ
เพื่อ
ให้กู้สองหมื่นบ่คิดจักบาทจ้ะ
ฟ้าวมาติดต่อเพิ่น แต่ว่าจริงๆบ่ได้เฉพาะที่สำนักงานจังหวัดขอนแก่น ทุกจังหวัดทั่ว
ค่ะ
ทุก
ทุก
ประเทศ
จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
จังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะจ้าทุกจังหวัดทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อผู้ได้รับผลกระทบนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จากโรคโควิด สิบเก้า นะคะได้รับผลกระทบ
ค่ะ ก็แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ใดอยู่มีที่ดินสปก.อยู่ในจังหวัดใด เช่นจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย ก็ไปติดต่อในพื้นที่จังหวัดนั้นๆได้เลย
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เริ่มตั้งแต่มื้อใดคะที่ไปติดต่อได้
ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ค่ะ
โอ้ มีเวลาโดนเติบค่ะ
จ้า เวลาโดนเด้ค่ะระยะสั้นปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งวงเงินกู้บ่เกิน
ค่ะ ค่ะ
สองหมื่น บาทนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าครบปีแล้วอาจจะมีเหตุการณ์ลักษณะโควิดเข้ามาอีกหรือมีกรณีภัยพิบัติธรรมชาติบ่สามารถชำระหนี้ได้ภายในกำหนดนะคะ
ค่ะ
กะช่วยเหลือเกษตรกรได้อีกก็คือหลังจากนั้นเฮากะกำหนดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปีจนกว่าจะชำระครบนะคะ
อื ม ค่ะ
อ่ะทีนี้นอกจากนี้แล้วเฮาก็มีสินเชื่อระยะปานกลางค่ะ
ค่ะ
ระยะปานกลางวงเงินบ่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทนะคะ
อืมค่ะ
จ้า อัตราดอกเบี้ยปีแรกนี่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าสิบสตางค์
ค่ะ
ห้าสิบสตางค์
จ้ะ แม่นค่ะ
ถูกบ่ค่ะ
ค่ะ
ปีที่สองบาทหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนปีที่สามนี่สองบาทนะคะ
สองบาท
โอ้ยซ้ำได้ฟรีเนาะ
และจนกว่าจะสิชำระครบแม่นค่ะ
ค่ะ ก็บ่แพงค่ะ เนี่ยค่ะ ฟังนี่เป็นหยังจึงเอาเรื่องกองทุนมาเว้าสู่กันฟัง เพราะว่าบางคนนี่ไปกู้นอกระบบ
ค่ะ
จ้า
ร้อยละห้า ร้อยละสิ ยี่สิบก็มี ร้อยละสิบก็มีจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
บางคนเป็นแบบกู้รายวัน
ค่ะ
กู้มาแล้วต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกทุกมื้อค่ะ
แม่นค่ะ
รวมรวมแล้ว โอ้ย มัน มันเดือนหนึ่งนี่มันบ่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบจั่งซี้มันแพงเนาะค่ะเนาะ
แพงค่ะ
แม่นค่ะ
หากินอยู่ยากแล้ว รายได้ก็น้อยลงแล้ว ต้องมาจ่ายดอกเบี้ยที่มัน มันสูงเกินไป ถือว่าเพิ่นเอาเปรียบเรา เนี่ยค่ะ
ค่ะ
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพิ่นมาช่วยแล้ว ชื่อ เอ่อ ชื่อกรมชื่อหยังก่อค่ะ
กรมของเรา
ค่ะ
ชื่อว่าสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
อื
เป็นหน่วยงาน
มค่ะ
สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนาะค่ะ
ค่ะแต่ว่าชื่อสำนักงานก็คือสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัด
ใช่ค่ะ
ผู้ใดอยู่จังหวัดใดก็ต่อชื่อจังหวัดเจ้าของเข้าไปค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะ มีอันใดอยากเว้าให้พี่น้องประชาชนฟังต่อแหน่จ้ะ
อ่าสำหรับเกษตรกรนะคะตอนนี้กำลังเงี่ยงหูฟังอยู่
ค่ะ
ค่ะ
กำลังฟังเบาๆอยู่โอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะอยากกู้เพิ่นเด้
อ่า เฮ็ดจั่งใดข้อยสิได้กู้
อันนี้
อยากกู้
อา
ก็สิเพิ่มเสียงขึ้นจักหน่อยล่ะค่ะ
เพิ่นเด้ จ้า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เฮ็ดจังใดเนาะสิกู้เพิ่นได้อ่าก็ติดต่อมาที่สปก.ในแต่ละจังหวัดได้เลยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่อ่าเอกสารที่เราจะต้องมีนะคะ
เอกสาร จ้า
ค่ะค่ะ
ต้องมีเลยนะคะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ผู้กู้คือคนที่ได้รับอนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน
อืม
คือได้รับใบ
ค่ะ
อืม
สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งแล้วเนาะค่ะน้องอุ้มเนาะ
ได้รับใบสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้า อ่าของผู้กู้ของผู้ของคู่สมรสเด้อใบสำคัญสมรสนะคะสำเนาใบสำคัญสมรสเนาะ
ค่ะ
จ้าหรือใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะคะ
ถ้ามีคันผู้ใดเปลี่ยนชื่อผู้ใดเปลี่ยนนามสกุล
สำเนาสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง
อา ค่ะ
จ้า
ให้แนบใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาพร้อม
แนบมาพร้อมจ้า
แม่นค่ะแม่น
ค่ะ
แนบมาพร้อม
อืม
แล้วก็อ่าสำเนาสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งนะคะมายืนยันให้เฮาอีกแน่ว่าเป็นผู้ได้รับอนุญาตจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จ้ะที่นี่หลักฐานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เฮาต้องมีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือประกาศนะคะประกาศภาวะฉุกเฉินหรือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของแต่ละจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ว่าอยู่ในภาวะฉุกเฉินกรณีโควิด สิบเก้า เนาะ
ค่ะ
หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบบางที่อาจจะเป็นลูกหลานเฮาเนาะค่ะพี่
อืม
ที่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดได้รับผลกระทบจากนายจ้างเลิกจ้างเพราะโควิด
ค่ะ ค่ะ
จ้าก็เอาหลักฐานตัวนั้นมานำเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
โอเคเนาะ
ก็ให้แนบมาพร้อมเนาะที่ว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบก็สิได้ช่วยเหลือเบิ่งแยงกันไป
แม่นค่ะแนบมาพร้อม แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่นี่ในส่วนของการยื่นกู้เงินเมื่อกี้บอกไปมีมีสองประเภทแม่นบ่ค่ะ
มีสองประเภทค่ะ
ค่ะ
สองประเภทนี้บัดนี้ ผู้ชมชมอยู่บางคนบอกเมื่อกี้นี่เฉพาะสปกถาม
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มเติมเนี่ยค่ะคันบ่แม่นเกษตรกรที่ใช้ที่ดินสปกเพิ่นอยากมาขอความช่วยเหลือนี้ได้บ่หรือว่ายังมีข้อจำกัดตามหลักเกณฑ์อยู่
อันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะคะแม่นค่ะเป็นข้อจำกัดของเฮาอีหลีนะคะเป็นความโชคดีของพี่น้องที่ทำกินในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะก็เป็นโบนัสให้เนาะแต่สำหรับเกษตรกรที่บ่อยู่ในเขตสปกเฮานะคะเฮากับอ่าขอนะคะขอโทษขออภัยเนาะเฮาก็อยากให้การช่วยเหลือล่ะค่ะแต่เฮามีเงื่อนไขแบบนี้อีหลีนะคะ
ค่ะ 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 อืม ก็เป็นหลักเกณฑ์เพิ่นค่ะบ่ต้องน้อยอกน้อยใจไปเพราะว่าที่จริงได้ยินข่าวมาอยู่ว่าทางคณะรัฐมนตรีเพิ่นให้ทางธนาคารออมสินค่ะผู้ใดมีที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นี่อันนี้บ่เกี่ยวกับสปกแล้วนะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ อ่าบ่เกี่ยวค่ะ
ค่ะ
คนที่มีที่เป็นโฉนดที่ดินหรือนสสามค่ะที่แสดงว่าเจ้าของเป็นผู้ครอบครองตามกฎหมายที่ถูกต้องเนี่ยให้ไปที่ธนาคารออมสินเพิ่นก็มีเงินให้กู้คือกันดอกเบี้ย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ถูกคือกัน
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ได้ยินมาค่ะเพิ่นใส่ชื่อโครงการว่ามีที่มีเงินค่ะ
ค่ะ
ก็ลองไปติดต่อเบิ่งธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้ค่ะอันนี้เฉพาะในส่วนของสปกเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ในเรื่องของเงินช่วยเหลือกองทุนทางสปกค่ะนอกจากให้กู้ยืมแล้วซอยบรรเทาแล้วโดยเฉพาะผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้แต่ว่าต้องมีข้อมูลมีหลักฐานที่
แม่นค่ะ
อืม ค่ะ
ที่เพิ่นสิเอิ้นว่าหลักฐานเชิงประจักษ์จักหน่อยเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ในส่วนของการไปความรู้ต่างๆมากลับมาบ้านเฮามาทำมาหากินในที่สปกแล้วเงินอาจสิกู้ไปในส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าความรู้บางอย่างนี่อาจสิแบบมันยังบ่พอ
ค่ะ
ทางสปกเองไปเสริมสร้างความรู้ยังให้พี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
โอ้ ค่ะ สำหรับ อ่า พี่น้องเกษตรกรเนาะค่ะ ที่ อ่า ตกงานกลับมาโดยเฉพาะลูกหลาน อ่า พี่น้องในเขตปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ
โดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่เนาะค่ะ
ค่ะ
สปก.เรามีโครงการ อ่า พัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ภายใต้โครงการ Young Smart Farmer แต่เป็นแผนของสปกนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยมีแผนอยู่ อ่า สิบห้ารายนะคะที่
สิบห้ารายค่ะ
ค่ะประมาณสิบห้าราย ซึ่งเรามีเป้าหมายอยู่ตำบลวังแสงค่ะ
ค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะ พัฒนาลูกหลานที่เพิ่นตกงานมานี่ล่ะ จากโควิดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ น้องประภาสินีบูโฮมเนาะค่ะ นักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการเป็นผู้เข้าไป เอ่อ พัฒนาให้พี่น้อง โดยนำวิทยากรที่เป็น อ่า Young Smart Farmer ระดับจังหวัดพุ่นเด้ค่ะที่เพิ่นมีความเก่งในเรื่องของการปลูกเห็ด
ค่ะ
อ่า นะคะ ในเรื่องของการเฮ็ดตลาดนะคะ
ค่ะ
อ่า ตลาดออนไลน์ ตลาดอิหยังจั่งซี้นะคะ
อ
มาให้ความรู้กับ
ืม ค่ะ
อ่า น้องๆกลุ่มนี้เป็นพิเศษ แล้วก็สนับสนุน อ่า วัสดุอุปกรณ์นะคะกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มนี้เพิ่นสิเป็นกลุ่มที่ปลูกผักอยู่บ้านโนนข่าเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง ทั้งสิบห้ารายนี่สิอยู่บ้านโนนข่าปลูกผัก อ่า แล้วก็ผลิตสินค้า
ไป
อื่นๆนะคะ
ค่ะ ไปสอนปลูกผัก
แม่น
แต่ละชนิดแต่ละประเภทค่ะ
แม่นค่ะ อ่า
สอนแล้วได้ผลผลิตแล้ว สอนช่องทางการขายพร้อม
ช่องทางการขายพร้อม
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ อ่า เมื่อไวๆนี่เนาะน้องอุ้มเนาะ
ค่ะ
อ่า ทางสปก.ขอนแก่นเฮาก็ได้รับนโยบายจากทาง อ่า ท่านเลขาธิการแล้วก็ผู้บริหารสปก.ในเนื่องในโอกาส
ค่ะ
อ่า ครบรอบ อ่า สี่สิบหก ปี
แม่นค่ะ สี่สิบหกปี
สี่สิบหกปีของ
สปก.
ค่ะ
สปก.
เฮาค่ะ
เฮาเนาะค่ะ
ค่ะ
ปกติทุกปีนี่เฮาสิได้อั่นไปขายเนาะ
ไปออกร้านจ้ะ
นำของดีสินค้าดีสินค้า
อืม
ออกร้านอยู่
เด่นของสปก.
ค่ะ
เฮาไปออกร้านอยู่สปก.
ร้าน สปก.
อ้าวบัดนี้
ส่วนกลาง
ส่วนกลางโควิดออก
โควิดเราออกได้บ่คะ
ออกบ่ได้ล่ะ
บ่ได้ ออก
อ้าวเฮ็ดจั่ง
ค่ะ
บ่ได้
ใดค่ะบัดทีนี้
เฮาเฮ็ดจั่งใดน้องอุ้มอะ
โอ้ยกิจกรรมนี้
ค่ะ
อุ้มมักคักจ้ะ ไลฟ์สด
อ้าว
อ๋
อ่า นี่ นี่พิธีกร
ไลฟ์สดค่ะไลฟ์
อค่ะ
ไลฟ์สดเฮาเลยเด้อค่ะ
สดจ้ะ
<laughs> ขายอิหยังแหน่ค่ะ
ค่ะ
ไลฟ์สดที่เอามาขาย
อ่า
ที่เอามา
เฮา
ขายผ้าไหม
นำเสนอ
เฮาเสนอสินค้า
ลายแคนแก่นคูนค่ะ
อ๋
ลาย
ผ้า
อ
แคนแก่นคูนเลย
ไหมลายแคนแก่นคูน
ค่ะ
จ้ะ
เป็นสินค้าหลักของ อ่า จังหวัดขอนแก่นเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะตามที่เห็นภาพนี่ค่ะ
ขอนแก่นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้า
แม่นค่ะ
ค่ะ
มัดหมี่เนาะค่ะ ท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดกะตอบสนองต่อนโยบายของจังหวัดขอนแก่นเฮานะคะ
ค่ะ
โดยชูให้จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนำเสนอ อ่า สินค้าโดยการขายไลฟ์สด ได้เงินบ่แม่นหลายบาทอยู่ติน้องอุ้ม
เอ้า มื้อนั้นครึ่งชั่วโมงเด้ค่ะ
มื้อนั้น
ค่ะฮะ
อ่า
ได้ไปหกหมื่นหกค่ะ
หกหมื่นหก
ครึ่งชั่วโมงเนี่ย
หกหมื่นหกพันบาท
แม่นค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ บ่รวมออฟไลน์
้ค่ะ
ค่ะ
เด้ค่ะพี่
อันนี้ต้องเพิ่ม
อ่า
จ้า
เพิ่มเวลาเข้าไปอีกสิได้หลายกว่านี้
<laughs>
<laughs> เสียครึ่งชั่วโมงเฮ็ดช่วงเที่ยงแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะ เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ
อืม
เตรียมการกันจ่อๆเนาะน้องอุ้มเนาะ
นี่ค่ะตามภาพที่เห็นนี่ค่ะ
แม่นล่ะค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย ลายงามอีหลีค่ะนี่
ค่ะ ก็จะเป็น
จ้า
อ่า ผ้าไหมจากอำเภอชนบทเนาะค่ะเนาะของ
ค่ะ
อ่า อ่าท่าน
คุณแม่ลำเพย
คุณแม่ลำเพยอินท
อินทโสมค่ะ
ค่ะ
โสมนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของพ่อสุวรรณอินทโสม เป็นผู้แทนคปจ.หรือผู้แทนคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดเฮานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า นำ อ่า สินค้าผ้าไหมนะคะ มา มาจำหน่ายในงานนี้นะคะ
ค่ะ โอ้ เป็นตาเสียดายเนาะ บ่ทันแล้วค่ะ วันที่ สาม สิมีรอบใหม่อีกบ่ค่ะ
ยังยังทันน้องอุ้ม
ยังทันค่ะ
น้องอุ้มเว้าเว้าเว้า
อ๋อยังทันอยู่บ่ค่ะ
ค่ะ
สู่น้องแล้วก็ผู้ชมฟังแหน่เฮา
กะขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ค่ะ
อ่า
ไปกับทางช่องเฮาเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดเนาะค่ะสนใจผ้าไหมลายแคนแก่นคุณและลายอื่นๆนะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นของเฮาติดตามได้ที่เพจสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พิมพ์เขาใน Facebook นะคะพิมพ์คำว่าสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ไปรับเฮาเป็นเพื่อนเลยนะคะ
ค่ะ
อื
ติดตาม follow เฮาไปเลยค่ะเฮาจะมีทุกช่วงมีทยอยออกมาเรื่อยๆอย่างมื้อนี้ล่าสุดนะคะน้องอุ้มก็ออก
ม ค่ะ ค่ะ
ไลฟ์สด
จากห้อง แม่นค่ะ
อ๋ออันนี้อันชุดแบบนี้
ออกจากห้องไลฟ์สดแล้วก็
ออกจากห้องไลฟ์สด
แสดงว่าเพิ่งไลฟ์สดมา
มานี่เลยอ๋อค่ะ
แม่นค่ะไลฟ์สดเสร็จนี่ก็มา
ค่ะ
เข้าสถานีเฮาเลยนะคะ
เฮา เฮาเฮามีรูปตัวอย่างสินค้าผ้าไหมที่ถ่าย
ค่ะ
อ๋อ
ลงในเพจเฮานำแม่นบ่คะน้องอุ้มค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ อ้าว นี่ล่ะค่ะ น่าสนใจค่ะ จริง ๆ คนที่ชมทางเพจอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้แม่นบ่ค่ะ
ได้ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ เข้ามาชมกันได้เนาะเพจสำนักงานการ
ค่ะ
สำนักงานการ
ปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ
ปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อืมค่ะ
แล้วเฮายังมีกิจกรรมอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีสินค้าที่เด่นๆในเขตสปก.เฮาเนาะน้องอุ้มเนาะ
ค่ะ
จังว่อง อ่า วันจันทร์ว่างหั้นน่ะ พี่แอนก็ไปร่วม อ่า เอาบุญบักม่วง อ่ากับพี่น้องบ้านป่าปอเนาะค่ะ
ค่ะ
บักม่วงดินเอียดป่าปอแซ่บเด้ค่ะ
ค่ะ เป็นจั่งใดคะ
ซึ่ง
ไปไปเอาบุญนี่เป็นจั่งใดคะ
อ่า มันสิไปเอาบุญก็คือ อ่า พี่น้องป่าปอเพิ่นปลูกบักม่วง อ่าดินเอียดนี่ประมาณ
อืม
สามพัน กว่าไร่เนาะค่ะเนาะ
โอ้
แล้วบัดที่นี้ทางกลุ่มก็ทางท่านกำนันบุญมาสาชิตเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบักม่วงส่งออกของป่าปอนี่ อ่า ท่านก็ อ่า ประสานงานช่วยเหลือพี่น้องในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยล่ะค่ะ หาตลาดหาช่องทางนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความกรุณาจากทางท่าน อ่า ผู้อำนวย อ่า ผอ. อ่า โอท็อปเนาะค่ะเนาะ อ่าท่านสิริพรจังตกุลนะคะ
ค่ะ
ท่านคุณนายผู้ว่าราชการจังหวัดเฮานี่ล่ะเนาะค่ะ
อืม โอ้ว่าอยู่คือนามสกุลคุ้นๆ
เอ้ย คุณคุณเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ค่ะ
ท่านน่ะ ไปรวบรวมนะคะ ไปรับซื้อไปเฮ็ด เอ็ม โอ ยู นะคะ กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มป่าปอเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
อ่า ในการ อ่า รวบรวมผลผลิตสู่ตลาดนะคะ แพ็คแพ็คอันเป็นกล่องอย่างสวยงามเลยเด้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นไส้จัมโบ้ เป็นไส้พรีเมียมนะคะจัมโบ้นี่กล่องละพันห้าเนาะค่ะ
ค่ะ โอ
แซ่
้
บรรจุตั้งแต่สี่ขีดขึ้นไปบักม่วง
บจ้ะบักม่วงกลุ่มนี้แซ่บ
ค่ะ
จ้ะ
หน่วยใหญ่เลยเด้ค่ะ
โอ
ท่าน้กับทีมงาน อ่า หลังบ้านของ อ่า ท่าน เอิ้นว่าคหบดีของจังหวัดขอนแก่นเนาะบ่ว่าสิเป็นหลังบ้านของแซ่บนัวครัวอีสานหลัง
ค่ะ
ค่ะ
บ้านของตลาดต้นตาลจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็อีกหลายๆท่านหลังบ้านคือภรรยา
อันอันหลังบ้านนี่ก็คือภริยานี่
ค่ะ
ค่ะภรรยา
เนาะค่ะภรรยาของ
<chuckles>
อ่า ท่านประธานหอการค้าจั่งซี้เนาะค่ะ ไป
ค่ะ
โอ๊ย พากันลุยคักมื้อนั้นค่ะ ประทับใจหลายเนาะค่ะ
ค่ะ ลุยนี่แสดงว่าไปซื้อของเพิ่น
ลุยคือพากันไป ไปแบบเฮ็ดคือจั่งบ่แม่นคนรวยนี่แหมค่ะ เป็นเพิ่นลุยเพิ่นช่วย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋
ชาวบ้านแหมค่ะช่วย
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
อไปช่วยเฮ็ดเวียก
กัน แม่น ทั้งช่อง
แม่นค่ะ
ค่ะ
เก้าช่องหยังไปช่วยกันเลือกคัด
ค่ะ
คัดสินค้าบักม่วงเนาะค่ะ
ค่ะ
เนาะ มื้อนั้นก็
แม่หนูก็สิไปช่วยอยู่ สิลักซิม
อา
<chuckles> แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บค่ะเพราะว่าบักม่วงน่ะสิเนื้อแน่นหลายนะคะ
ค่ะเนื้อแน่น
ค่ะ
มีเนื้อแน่นแล้วก็
ช่วงนี้ช่วงหน้าบักม่วงพร้อมเดะเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นเพิ่นเพิ่นก็ขายเรื่อยเรื่อยอยู่ค่ะ
กำลังเข้าหน้าบักม่วง
อ่าส่วนบางส่วนเพิ่นสิเอามาขายอยู่ศูนย์
อืมค่ะ
โอท็อป ของจังหวัดเราเนาะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคณะเกษตรเนาะค่ะ ทาง อ่า ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไกรเลิศ ทวีกุลเนาะค่ะ
ค่ะ
อ่า ก็ได้มาให้ความรู้ค่ะ สนับสนุนกลุ่ม กลุ่มเรานี่ล่ะ กลุ่มบักม่วงป่าปอเนี่ยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ให้ผลิตบักม่วงโดยมีคุณภาพเนาะ โดย สวพสาม ท่านผอ.จำลองและทีมงานก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ตรวจรับรอง จี เอ พี ค่ะ แต่ในส่วนของ
ค่ะ
สปก.เนี่ยของเรานี่กำลังเสนอแผนที่สิ
ค่ะ
พัฒนาต้นน้ำเพื่อ อ่า ในเรื่องของการผลิตให้มันได้ผลผลิตดีๆไหมค่ะ
ค่ะ ไปไปพัฒนาต้นน้ำในแบบใดคะ
อ่า ไปพัฒนาต้นน้ำในเรื่องของสิก่อสร้างบาดาลโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นค่ะกำลังเสนอแผนอยู่ตอนนี้นะคะ
อื ม ไปเจาะบาดาล
ค่ะ สิไปเจาะบาดาลดึงน้ำขึ้นมาแม่นค่ะ
แล้วก็ดึงน้ำขึ้นมาโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์
แม่นค่ะ
แม่นแม่น
อ๋อ ค่ะ
อ่า พี่น้องเสนอมาประมาณ สิบสอง บ่อ ตอนนี้นะคะ
อืม
ก็กำลังออกแบบอยู่ค่ะ
อ๋อไปเจาะนี่ก็
กำลังสำรวจออกแบบ
ไปรับฟังความคิดเห็นความต้องการของพี่น้องประชาชนใน
แม่นแม่น
แม่น
พื้นที่
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้เจาะหม้องใด
ค่ะแม่นแม่น แม่น
ต้องไปเจาะหม้องนั้นเพราะ
แม่นค่ะ
เพราะเพิ่นใน อยู่ในพื้นที่เพิ่นสิรู้จักดี
แม่นค่ะแม่น
แม่นค่ะ
เราสิบ่ได้ไปลงเองเราบ่ได้ไปคิดให้เพิ่น
เพิ่นต้องรวมกลุ่มกันค่ะ บ่ได้ บ่ได้
อ๋อค่ะ
เราไปคิดให้เพิ่นบ่ได้นะคะ แต่เพิ่นเนี่ยเสนอปัญหาความต้องการว่าบักม่วงดินเอียดป่าปอนี่ยังขาดน้ำอยู่เด้อจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
อ่า แต่ก็บางส่วนเนาะค่ะ ใน สามพัน กว่าไร่นี่บางส่วนก็ได้รับการสนับสนุน อ่า จาก เอ่อ สำนักงาน อ่า ทรัพยากรและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
เพิ่นใส่งบจังหวัดนี่ละ
ค่ะ
งบบูรณาการจังหวัดนี่ไปเจาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สำนักงานพลังงานจังหวัดค่ะน้องอุ้ม
อ้าวเจาะให้ฟรีตั่วซั้นนี่
อันก็งบหลวงล่ะค่ะ
ค่ะ โอ
ค่ะ บางส่วนได้รับไปแล้วแต่มันก็ยังบ่ทั่วถึงนะคะ
้ค่ะ ค่ะ
สปก.อ่า ในส่วนที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็เข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการ
เราเราเราเจอน้ำแร่คือทางกาญจนบุรีบ่คะ
อ่า
ยังบ่เจอ <chuckles>
บ่บ่บ่เจอน้ำแร่แต่ว่าน้ำนั่นเป็นสายน้ำที่ดีค่ะ
อ๋อ
อ่าสำรวจแล้วเนี่ยว่าเป็นปริมาณน้ำที่ที่หลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสิบลูกบาศก์เมตรขึ้น
โอ้โฮ
นะคะต่อชั่วโมงอยู่
ค่ะ มีน้ำใช้ตลอดอย่างแน่นอนค่ะ
นะคะ ตลอดค่ะแล้วน้ำน้ำบ่เค็มค่ะน้ำดิน
ค่ะ
แต่ดินนี่เค็มนิดนึงค่ะ
เป็นน้ำคุณภาพดีแม่นบ่คะ
ค่ะน้ำคุณภาพดี
ค่ะ
ดินดินเนี่ยที่ที่ที่อาจารย์ท่านเอิ้นว่าดินเอียดมันสิเฮ็ดให้บักม่วงนี่รสชาติกลมกล่อม
เนื้อแน่นค่ะ
บ่
เนื้อก็แน่น
อ๋อเป็นผลดีกับบักม่วงพร้อม
เนื้อแน่น
เพิ่นส่งออกไปเวียดนามนี่เวียดนามสิ
รสชาติดี
ค่ะ
มักเลยค่ะเพราะว่ามันขนย้ายไกลๆนี่มันสิบ่บอบช้ำเนาะค่ะเนาะ
อืม จ้ะ
เอิ้นว่าบักม่วงนัวนะคะ
อ๋อ บักม่วง
นัว
ค่ะ
นัว
กินแล้วมันบ่มันบ่จืดนะคะพี่
ค่ะ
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 กินแล้วมันสิบ่จืด มันสินัว มันรสชาติกลมกล่อม
มันสิกลมกล่อมพอดี
แม่นค่ะ
แม่น
อ
แม่น
ค่ะแม่น บัก
า
แม่น
ม่วงนัว
ก็ถ้า
แปล แปลเป็นไทยจักหน่อย <chuckles>
ค่ะถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ
ค่ะติดต่อจั่งใดคะ ติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ใด
อ่าติดติดต่อ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดโดยตรงหรือสำนักงานอ่าเกษตรจังหวัดนะคะซึ่งเกษตรอำเภอบ้านไผ่นะคะหัวหน้าต้อยนะคะอ่าเพิ่นดูแลท่านเกษตรอำเภอบ้านไผ่นะคะแล้วก็อ่าน้องจุ๋มนะคะซอยดูแลอ่าซอยเหลืออย่างใกล้ชิดเลยนะคะเป็นเป็นข้าราชการที่เฮ็ดงานอย่างอย่างทุ่มเทนะคะมื้อนั้นทางท่านนายอำเภอก็มอบหมายให้ท่านอ่าปอปอใหญ่เนาะค่ะเนาะปอาวุปอาวุโสของ
อ๋อค่ะ ค่ะ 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 ป ปนี่คือปลัดค่ะเราเอิ้นสั้น
ปลัดอำเภอค่ะอ่า
ๆติดปากว่า ปออา
ปลัดอำเภออาวุโสเนาะค่ะไปไปร่วมอ่าในกิจกรรมคัดบักม่วงนะคะเพื่อส่งออกสู่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับบักม่วงป้าปอของเฮานอกจากป้าปอแล้วนะคะจังหวัดขอนแก่นเฮาบักม่วงบ้านแฮดนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่ก็อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเฮาคือ
เขตปฏิรูปค่ะ
อ๋อค่ะ
กันค่ะสินค้าดีๆในเขตสปก.เฮา
โอ้ แนวดี
มี
ๆอยู่ใน
มีหลายอย่าง
หลาย
สปก.
อ๋อ
หลายอย่าง
นี่หลายเนาะ
หลายอย่างค่ะ
ค่ะหลายอย่างค่ะ
จนเราได้เฮ็ดกิจกรรมเนาะค่ะ
ค่ะ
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 ส่งเสริมช่องทางการจัดจำหน่ายในช่วงภาวะโควิดให้
อ๋อ
ค่ะ
เกษตรกรนะคะป้าแอนจ๋า
ค่ะ
เฮ็ดตลาด
แม่นค่ะตลาดค่ะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์ที่สองของเดือนตลาดต้นจานค่ะ
ตลาดต้นจาน
อ๋อนี่ นี่เพิ่ง เพิ่งรู้นะค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือแต่กี้สิคิดแต่ว่าพาณิชย์นี่สิช่วยเรื่องช่องทางตลาด สปก. เองก็เข้ามาช่วยคือกัน
ซอยค่ะสปก.เป็นหน่วยงานที่อ่ามีภารกิจพัฒนาพี่น้องเกษตรกรหลัง
ค่ะ
ค่ะ
จากมอบเอกสารสิทธิ์ให้แล้วพัฒนาในเรื่องของอ่าการฝึกอบรมเนาะค่ะฝึกอบรมในเรื่องของการปลูกผักกะเฮ็ดเนาะน้องอุ้มฝึกอบรมในเรื่องของการเลี้ยงหมูหลุมกะเฮ็ดเจ้าหน้าที่เฮา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ปศุสัตว์นี่ก็สอน ค่ะ
เฮ็ดค่ะตอนเนี้ยเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เด้ค่ะในเรื่องของการเลี้ยงหมูหลุม
ค่ะ ค่ะ
สิเปิดแปลงใหญ่หมูหลุมปีหกห้านี่อยู่อำเภอโนนศิลาเด้ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตำบลบ้านหันเนาะค่ะบ้านหนองน้ำขุ่นเหนือเป็นเป็นจุดศูนย์กลางตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าที่สิเปิดอ่า ขยายผลหมูหลุม
ค่ะ
ในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยให้เปิดเป็นแปลงใหญ่อยู่อำเภอโนนศิลานะคะอยู่ตำบลบ้านหันในปีหกห้าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้คันคุณผู้ชมชมอยู่ โอ๊ย อยากจะมีข้อสงสัยนอกจากที่นำเสนอไปแล้ว
ค่ะ
อยากติดต่ออยากสอบถามนี่มีช่องทางใดติดต่อทาง สปก.ขอนแก่นได้บ่ค่ะ
กะ
เบื้องต้น
ติดต่อได้ทั้งหมด
เข้าไปสำนักงานเลย
แม่นค่ะ
อืม
ค่ะเข้าไป
เข้าไปสำนักงาน
ค่ะ
สำนักงานเฮาเลยยินดี
เราเลยก็ได้จ้า
ตั้งตั้งอยู่ไสค่ะ
ต้อนรับ
บอกที่อยู่เพิ่นจักหน่อยแหน่ค่ะ
ค่ะอ่ะน้องอุ้มบอก
ค่ะตั้งอยู่ติดคลองน้ำนะคะต้อง
พี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
บอกติดคลองน้ำเส้นประชาสโมสรค่ะถนนประชาสโมสรตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ถนนประชาสโมสรค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือสิติดต่อทางโทรศัพท์นะคะก็มีเบอร์ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก หก สอง สี่ ห้าต่อหนึ่งสี่ถึงหนึ่งห้าด้วยจ้า
ค่ะ
เนาะทางงานสินเชื่อต่อมาหนึ่งห้าเลยนะคะหรือจะโทรงานสินเชื่อของน้องอุ้มมี ไอ ดี ไลน์นำเนาะค่ะมีเบอร์ ไลน์นำเนาะศูนย์ แปด สองนะคะ สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้านะคะ
ค่ะ
และก็อีกช่องทางหนึ่งคือเพจของสำนักงานเอง
ค่ะ
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นค่ะเพจ Facebook นะคะสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ อ่ะ จดทันบ่ค่ะ จดบ่ทันไปเบิ่งย้อนหลังใน Facebook อะไรก็ได้คือกันค่ะ หรือว่า search ใน Google หาชื่อสำนักงานพิมพ์
แม่น
ค่ะ
เป็นภาษาไทยเนาะค่ะเนาะก็จะได้ข้อมูล
จ้า แม่นค่ะ
ติดคลองชลประทานนี่ก็โอ้ย ก็เป็นตะเล่นน้ำม่วนเนาะ หน้าร้อนๆนี่ แต่ว่าอยู่เส้นหลัง
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ ราชมงคลอีสาน
หลังราชมงคลอีสาน
แม่นค่ะแม่น
อ่าเส้นนั่นล่ะค่ะ
แม่นค่ะ
คัน คันเส้นคู่ขนานเพิ่นเอิ้นถนนศรีจันทร์
แม่น
ค่ะ
อ่าคันเส้น
ค่ะ
เส้นหลังราชมงคลอีสานเรียกถนนประชาสโมสร
ประชาสโมสรค่ะ
ค่ะ
เนาะถูกเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เอานี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ
ต้องสรุปหยังติเบิ่งเวลาจักหน่อยนี่หมดแล้วค่ะ เหลือแค่สองนาที
อ่าน้องอุ้มประชาสัมพันธ์ตลาดต้นจานเฮา
อ่า ค่ะ
ครั้งต่อไปเนาะค่ะ
ค่ะ
กำหนดไว้วันที่ห้าเมษา
วันที่ห้า
ค่ะ
ค่ะ
เมษายนค่ะห้าเมษายน
ตั้งแต่เวลา
ค่ะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
มีสินค้าแนวใดมาขายแน่ค่ะน้องอุ้ม
ค่ะ
มีสินค้าให้เลือกช็อปมากกว่าหนึ่งร้อยรายการค่ะจากเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นจ้า
โอ้โอ้
ค่ะ
ยบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะ สปก.กับสปก.บ่ได้น้อยหน้าโฉนดหรือว่านสสามเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่ะ
ค่ะทำมาหากินจั่งใดอยากให้ความอยากขอความช่วยเหลือจั่งใดเพราะว่าช่วงนี้มันติดขัดเรื่องสถานการณ์โควิดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อได้ที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นหรือชมอยู่ในจังหวัดใดพื้นที่บ้านเจ้าของอยู่ในจังหวัดใดไปติดต่อในพื้นที่ของจังหวัดเจ้าของค่ะแล้วก็มื้อนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะเนาะทีมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นทั้งสองท่าน
ค่ะ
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 ท่านแรกค่ะท่านณัฐโสภินตรีสุวรรณรัตน์นักวิชาการปฏิรูปที่ดินชำนาญการพิเศษ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ท่านที่สองค่ะถัดไปนี้ การเงินโดยตรงเลยบ่ได้สิกู้นะคะติดต่อน้องอุ้มนะคะเนาะ
อืม
จ้า
คุณปัทมาวดีศรีวิชัยค่ะนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการค่ะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่มาร่วมรายการมื้อนี้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ เวลาของรายการหมดลงอีกแล้วค่ะยังมีเรื่องราวดีๆแนวทางการช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดหรือเดือดร้อนในเรื่องต่างๆติดตามรับชมรายการทีวีอีสานรวมใจคนไทยบ่ทิ้งกันบ่ายสามถึงบ่ายสามครึ่งทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วณภัทรเจ้ากลางและทีมงาน เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานทุกท่านจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ